อยากให้พ่อท่านอธิบายเรื่องทำไมสังคมที่มี คนยอมเสียสละถึงเจริญกว่าสังคมที่คิดจะเอาแค่เสมอภาค
ไม่ใช่เสมอภาคเท่านั้นได้เปรียบด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นได้เปรียบเนี่ยเลวแล้ว เอาเปรียบหรือได้เปรียบเนี่ยเลวแล้ว
ครับ
เสมอภาคก็ยังเป็นไปไม่ได้ไง อาตมาอธิบายว่าสภาวะเกิดสองชิ้นแม้แต่ปรมาณูที่เล็กที่สุดเกิดสองก็ไม่เท่ากัน
ครับ
ไม่มีอะไรเท่ากันเสมอกันไม่มี มีแต่เสมอสมาน
ครับเสมอในเชิง
เสมอสมานกัน
เสมอในเชิง
เสมอแล้วก็ร่วมกันโซถ้าเข้าใจก็คือพระพุทธเจ้าใช้คำว่าโสดาเสมอโสดาสกิทาเสมอสกิทาอนาคาเสมออนาคาอรหันต์เสมออรหันต์
ครับ
หมายความว่าโสดาบันก็ไม่ได้เคยเท่ากันเลย
ครับ
สกิทาก็ไม่ได้เคยเท่ากันเลยสองคน
ใช่ครับ
อนาคาสองคนก็ไม่เคยเท่ากันอรหันต์สองคนก็ไม่เท่ากัน
ครับ
แต่มีตัว
ตรงกัน
หลักที่เท่ากันตรงกันอยู่หนึ่ง
ตรงกันครับ
อีกตัวหนึ่ง ถ้ามีสองไม่มีอะไรเท่า
ครับ
เพราะถ้ามีสองขึ้นมาของใครของใครของใครก็คือของคนนั้นแต่ไอ้ของที่จะเท่ากันคือ ศูนย์หรือนิพพาน
ครับ
พระอรหันตุทุกองค์ มีศูนย์หรือนิพพานเท่ากันหมดและมีหนึ่งเท่ากันหมด เพราะฉะนั้นจะมีสองเริ่มต้นสองนี่แหละจะเริ่มต้นเป็นเทวะ ต่างกันหมด
อยากจะให้พ่อท่านช่วย ขยายความเพราะว่าวันนี้อาจจะมีพระข้างนอกได้ฟังว่าทำไมพระอรหันต์ไม่เท่ากันมันเป็นไปได้ยังไงนะ
พระอรหันต์ศูนย์เท่ากัน
ถ้าถ้าในความไม่เท่ากันล่ะ
ความไม่เท่ากันก็คือของส่วนตัวแต่ละบุคคลไม่เท่ากันเลย
บารมีใช่ไหมครับ
ไม่เท่าบารมีวาสนาทั้งนั้น
ครับ
วาสนาบารมีวาสนา
บารมี
วิบากต่างๆกรรมต่างๆไม่เท่ากัน
ครับ
กรรมของใครกรรมของมัน ไม่เท่ากัน
อย่างเช่นพระท่านเคยบอกว่า บางที พระอรหันต์บางรูปอ่ะก็ไม่เหมาะที่จะเป็นผู้บริหาร เพราะความสามารถทางโลกอ่ะเก่งสู้ ฆราวาสไม่ได้
ก็ก็ได้
บางบางทีบางทีก็ต้องยกให้ฆราวาสเป็นผู้บริหารเรื่องนี้ไปแล้วพระอรหันต์ท่านก็ยอม
อย่างนั้นมันก็ยากอยู่นะ จริงๆแล้วเนี่ยนะ คนเนี่ยนะ ที่เป็นโพธิสัตว์เนี่ย ไม่ได้หมายความว่าพระโพธิสัตว์นี่จะมีแต่ธรรมะ พระโพธิสัตว์จะไปบริหารด้วย
ครับ ครับ
อย่างอาตมาบอกว่าอย่าว่าแต่โพธิสัตว์ไปบริหารเลย ไปคิดคนเหมือนอย่างไอน์สไตน์
อ่า
ไอน์สไตน์เงี้ยอาตมาเป็นโพธิสัตว์ ไม่ได้บริหารอะไรนี่ไอน์สไตน์อ่ะ
ครับ
นะ หรือ อาตมาว่าคานธีนี่เป็นโพธิสัตว์ คานธีก็
ไม่ได้
ไม่บริหาร คานธีนั้นเป็นนักธรรมะเป็นที่ปรึกษาของเนรูเป็นที่ปรึกษาของ
รวม ครับ รัฐมนตรีนายกนายก
เอ่อ ของนักการเมืองทั้งหลาย
ครับ
ไม่ได้ไปบริหารไม่ได้รับผิดชอบ
ครับ
แต่เป็นผู้ที่บอกความรู้แล้วก็เพราะความรู้นั่นแหละ ทางการเมืองเอาเขาเอาท่านไปติดคุก ตั้งหลายเที่ยว ท่านก็ไม่ว่าอะไร เพราะถ้าเป็นนักธรรมะเป็นโพธิสัตว์อะ
ครับ ครับ
ยิ่งบอกว่า ไอน์สไตน์เป็นโพธิสัตว์ยิ่งเข้าใจยากใหญ่เลย
ครับ
เพราะ หน้าที่ของไอน์สไตน์เนี่ย แยกแยะให้รู้สภาวะสองสุดท้ายก็ตัด ก็จะเรียกว่าตรัสรู้ก็ได้ชนิดหนึ่งของ
แจ่มแจ้งเรียกว่าแจ่มแจ้ง
โพธิสัตว์ แจ่มแจ้ง
ครับ
ของไอน์สไตน์ก็คือ
วัตถุ พลังงาน
อ่าไอไอไอ space and time of continuum
ครับ
คือสามเส้าของรูปนาม
ครับครับ
space and time แต่มันเป็นทาง
วัตถุ
วัตถุสสาร
ครับ
เพราะมันเป็นทางวัตถุสสารก็เลยได้ space ความว่าง
ครับ
อ่า กับกาลเวลา
มันมัน
space and time กับกาลเวลาคือแรงเคลื่อน กับสภาวะ แรงเคลื่อนกับสิ่งที่เป็น static กับ dynamic ว่างั้นเถอะ
ครับ
อ่า คือ continuum คือ ปฏิสัมพัทธ์ หรือการสัมพันธ์การเกี่ยวข้องการสังเคราะห์สังขารกันของสองสิ่งนี้
แสดงว่าพ่อท่านกำลังจะอธิบายว่า พระโพธิสัตว์จริงๆบางทีก็ไม่ต้องอธิบายธรรมะหรอก
ไม่บริหารได้ก็บริหารเหมือนอย่างอาตมาบอกว่า นายกประยุทธ์เนี่ยนายกตู่ อาจารย์โอชานี่เป็นโพธิสัตว์
ครับ
ก็พูดไปแล้วก็บอกไปแล้ว
ซึ่งคน
เคยพูดไปแล้ว
คน คนเราส่วนมากมักจะเข้าใจว่าพระโพธิสัตว์จะต้องพูดธรรมะไงครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับ พระโพธิสัตว์ต้อง
ธรรมะไม่ใช่มีแต่คำพูดของภาษาที่มันมาจากตำราธรรมะของพระพุทธเจ้าเท่านั้นไม่ใช่
ครับ ครับ ครับ
ธรรมะคือ สิ่งที่ดีงามทางโลกีทั้งหมดก็เป็นธรรมะ
ครับ
การไม่ ไม่ไม่ให้ไปติดสุขให้ไม่ไปติดสุขไป แล้วก็อย่าไปทรมานทนทุกข์ตัวเองอะไรพวกนี้ก็เป็นธรรมะ
ครับ
เป็นแต่เพียงว่า อาตมาก็แยกไว้ชัดว่าดีชั่ว นั่นก็เป็นโลกีเท่านั้นแต่สุขทุกข์นี่เป็นปรมัตถ์เป็นเรื่องของจิตใจหรือเป็นเรื่องของสิ่งละเอียดที่สูงสุดต้องเรียนรู้สุขทุกข์แล้วไม่สุขไม่ทุกข์เรื่องดีชั่วนะเป็นเรื่องเบื้องเบื้องต้นของโลกียะ
โลกียธรรมครับ
ก็ศึกษาและทำก่อนมันไม่ยากเท่าโลกุตระที่จะละสุขละทุกข์หรอกหรือจะมีความรู้เรื่องสุขเรื่องทุกข์จนกระทั่งเราละสุขละทุกข์ได้ละเอียดจนสูงสุดจนเป็นอรหันต์ มันไม่ใช่ธรรมดา โลกุตระสุขทุกข์นี่เป็นเรื่องใหญ่มาก เป็นเรื่องครอบงำโลกเลย นะ ไม่ใช่ครอบงำโลกเท่านั้นนะ สุขทุกข์เนี่ยครอบครอบงำโลกียะนะยิ่งใหญ่ ครอบงำโลกียะทั้งหมด หรือชัดเจนก็คือพระเจ้าเรื่องลัทธิพระเจ้าศาสนาพระเจ้าทั้งหมด
ครับครับ
เพราะศาสนาพระเจ้าคือสุขนิยม ไม่ได้เรียนรู้สุขทุกข์
ก็แค่หลีกหนี
ไม่ได้เรียนรู้เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ
ครับ หลีกเลี่ยงความทุกข์
นะเป็นแต่เพียงพยายามจะไม่ให้มีทุกข์จะให้มีแต่สุข
ครับ
แต่เข้าใจไม่ได้ว่าสุขทุกข์นั้นน่ะ มันเป็นมายา มันใช่ของไม่จริง
ครับ
นี่ยิ่งลึกใหญ่เลย นะก็ท่านก็ต้องมาเรียนศาสนาพุทธ ชาวพุทธเองยังบรรลุไม่ได้ถึงยุคนี้มันเสื่อมมากจนกระทั่งพูดกันยากอย่างที่ว่าเนี่ย พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาจะต้องมีบารมีมีผู้รู้พูดตัดนิดหน่อยก็บรรลุตัดนิดหน่อยก็บรรลุเดี๋ยวก็เป็นอรหันต์ปึ๊บปึ๊บอ้าวเดี๋ยวอรหันต์ห้ารูปเดี๋ยวอรหันต์ห้าสิบห้าสิบรูปห้าสิบห้ารูปเดี๋ยวอรหันต์หกสิบรูปเดี๋ยวอรหันต์พันรูปเดี๋ยวอรหันต์พระพุทธเจ้า ซึ่งแน่แต่ละวันแต่ละวันสร้างอรหันต์เนี่ยเพราะบารมีเหตุปัจจัยของผู้ที่จะมา เป็นบริวารของพระพุทธเจ้าพร้อมที่จะสร้างศาสนาขึ้นไปในชีวิตของท่านซึ่ง
ครับ
ท่านจะใช้เวลาแค่สี่สิบห้าปี พระพุทธเจ้าสมณโคดมงี้เพราะทุกอย่างมันต้องเร็ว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 นี่อาตมาทำงานมาห้าสิบกว่าปีแล้ว กระตอกกระแตกกระตอกกระแตกอยู่นี่แค่นี้แหละ นะก็มันจะก็ได้ไปตามลำดับแล้วมันยุคกาลยุคด้วยคนละอย่างของพระพุทธเจ้า อธิบายซ่อนอยู่มันยังยากอธิบายไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันเอา
ครับผม